สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้ะ พ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มปูนาจ้ะพี่น้องจ้า บาดปูนา ปูนาหอยนาจ้ะพี่น้อง มีแต่ตัวบักเอฟๆเลยจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แบบฉ่ำๆเลย ก่อนจะไปแซ่บกับสาวโอ๋นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้สาวโอ๋ในเด้อจ้าเด้อ มาจ้ะ สำหรับสาวโอ๋จ้ะ บ่หลายใหญ่ห่าง ยำ มึงพี่น้อง ให้พี่น้องมึงก่อน ป๊าด พี่น้องมึงมีแต่กล้ามใหญ่ๆ นี่แหละค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮา ตัวบักเอฟๆเลย เอาตัวใดดีก่อนเนาะนี่เนาะ นี่ เอาตัวน้อยๆก่อนพี่น้อง มุมเบิดโตนี่ พี่น้องมึงไกลๆ นี่จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาแซ่บๆกับสาวโอ๋ มัน ปูช่วงนี้มันๆพี่น้อง มันไม่หลาย พี่น้อง หอย หอยนา หอยนาบ้านเรา พี่น้อง เดี๋ยวข้าวเหนียวปอนด์หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ อีหาน เอาอีหานเผาปะ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะ ต้มปูนา ต้มหอย นี่แหละค่ะ สุดยอดเลย มันๆ นะพี่น้อง ต้องยำต้องเคี่ยวดีๆค่ะเนี่ย บ่ซั่นขามันจะติดคอ <laughs> เสียดายพี่น้องเอ้ย ฝนตก เลยบ่ได้ไปกินท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ มันจะเป็นแบบเป็นมันๆ ขนาดตัวน้อยเด้ค่ะนี่ นี่ขนาดตัวน้อยเด้จ้ะนี่ มันอีหลีจ้ะ สิกินบักใหญ่ปะเนี่ย ถ้าแม่นสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะแต่เห็นตรงสิโยนเขาไฟเลยค่ะเนี่ย โยนใส่เตาเลยจ้ะนี่จีเลย เบิ่งกาม แขวบ่ดีกัดบ่ได้เด้อค่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย มันสิเป็นรูปเป็นร่างให้บ่นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> เหลือหน่อยเดียว แซ่บพี่น้องอันนี้มาแบบสดๆเลยจ้ะเนี่ย เอาอีกก้อนสักกำ เขียวสิหักก่อนบ่เนาะ <laughs> มันก็แตกไปละพี่น้องเอ้ย มันลงมาเป็นชิ้นเป็นตอน กัดแห้งปวดว่ะ เนื้อสดมากเนื้อเด้งๆจ้ะ โผดโผ บ่ได้กินโดนเตือนแล้วพี่น้องอาหารจังซี้ ต้มปูนา ม่วงไปทั้งโตเลย หอยนะอันนี้ไปหาเองจ้ะเนี่ย หาเองจับเองเลยเนี่ย เน้นกามบักใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ ตัวนี้สิสำเร็จบ่เนาะ ต้องค่อยๆแกะนะพี่น้องเนาะ ตัวเลยบัดนี้ก็น้ำจิ้ม เนื้อสดแห้งจ้ะ บ่คาวบ่หยังเพราะว่าเราใส่ไอ้พวกเครื่องสมุนไพรพี่น้อง ใส่ตะไคร้ ยอดบักขามใบบักกรูดหอม มันสิบ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะ เนื้อสดอีหลี เนื้อเด้ง นี่ล่ะ แกะให้พี่ให้น้องมันกันตัวมันเป็นยังไง ว้าว อันนี้เป็นตัวผู้เลยนี่ บ่มีไข่ ตัวแบบไกลๆเลยนี่ โอ้ย น้ำจิ้มขึ้นสมองเลย อีกคนจะงามพี่น้อง หลุด มันแตกน้ำมูลเบิดพี่น้องมันคือบ่เป็นกามเมื่อบาดนี้โอ้ นี่จ้าได้อยู่จ้านี่ กามปูอีสาน บ้านเฮา มักตรงเนื้อพี่น้องเนื้อมันสดมันเด้งอีดีมันบ่เคลื่อนว่าหยังวะ มันบ่ยุ่ยแหม <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะ เนื้อมันสดดีจ้ะ หอยอีกจักหน่วยก่อนพี่น้องเอ้ย หอยนี่ก็แซ่บพุ่นนะ มือบักใหญ่เลย หอยนาบ้านเฮา แซ่บ อ้าย เมนูนี่ก็เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต้มปูนาต้มหอยนาจ้ะ แบบแซ่บๆเลยจ้ะ ถ้ามาแค่นี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามสาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวโอที่คลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ